สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับผมขวัญชัยซาวด์นะครับ วันนี้ก็มาเขาเรียกว่า มาแนะนำนะครับ แนะนำให้พี่น้อง ทุกท่านนะครับ ได้ ใช้เขาเรียกว่าใช้เทคนิคนะครับในการ ทำซาวด์หรือแม้กระทั่งทำเพลง หรือแม้กระทั่งใช้คาราโอเกะนะครับว่า ในการ ที่เขา ปรับซาวด์ให้กว้างๆเนี่ย ให้มันมีพลังเนี่ย เขาทำกันยังไงนะครับ ก็มีพี่น้องนะครับ FC นะครับท่านก็ คอมเมนต์มานะครับบอกว่าอาจารย์มีโปรแกรม ปรับ ประมาณว่าปรับซาวด์ให้กว้างไหมนะครับผมก็บอกมีครับมี เนี่ยที่นี้เนี่ยผมไม่เรียกว่าโปรแกรมนะครับผมจะเรียกว่าเป็นปลั๊กอินดีกว่านะครับเป็นปลั๊กอิน คือ ปลั๊กอินตัวนี้เนี่ย ถามว่า มันใช้งานได้จริงไหมมันใช้งานได้ดีไหมดีครับดี มันอยู่ที่เราด้วยนะครับอยู่ที่เราในการความคิดสร้างสรรค์ของเราที่เราจะนำไปใช้นะครับ ปลั๊กอิน2ตัวนี้เนี่ย หรือแม้กระทั่งปลั๊กอินในหลายปลั๊กอินเนี่ย มันสามารถดึงเข้ามาในโปรแกรม ไม่ว่าจะเป็น Cubase นะครับหรือ Karaoke หรือแม้กระทั่ง Logic หรือ Studio One อะไรพวกนี้โปรแกรมทำเพลงของเราเนี่ย ดึงเข้ามาใช้ได้หมดนะครับ แต่ว่าโปรแกรมคาราโอเกะของเรา รับแค่32บิตนะครับแต่ถ้าเป็นพวก Cubase หรือ Logic หรือ Studio One อะไรพวกนี้ แม้กระทั่ง Kontakt อะไรประมาณนี้นะครับเขาจะใช้ เล่นกับ64บิตนะครับสบายๆนะครับ ทีนี้ แล้วก็จะมีคำถามต่อมาว่าบางครั้งเนี่ยพี่น้อง FC ก็จะพากันงงนะครับเดี๋ยวจะมีคำถามต่อว่า เอ้าอาจารย์แล้วเทคนิคที่ผมจะปรับให้มันกว้างเนี่ยผมปรับยังไงนะครับก็วันนี้ผมจะยกตัวอย่างเอาเป็น คาราโอเกะนะครับปรับให้ได้ยินเสียงดีกว่าถ้าผมนำไปปรับตรงที่ โปรแกรม Cubase นะครับมันจะลึกนะครับมันจะลึกและมันจะยาวนะครับแล้วก็พี่น้อง FC บางท่านก็ยังไม่เข้าใจกันนะครับ แต่ว่าถ้า พี่น้องท่านไหนที่ ใช้ Cubase นะก็เขาเรียกว่าใช้ได้ พอประมาณแล้วแหละนะครับก็สามารถดึงปลั๊กอินตรงนี้เข้าไปเสริมได้นะครับเสริมทับเข้าไปได้นะครับได้นะครับเสียงเพราะนะครับ แต่ว่าปลั๊กอินที่เขาแถมมากับ Cubase นะครับคือมัน ไม่เขาเรียกว่า เป็นพวก Reverb พวก EQ อะไรพวกนี้นะ มันไม่ smooth เท่าไหร่นะครับไม่ smooth มันไม่ได้ดั่งใจเราว่าอย่างนั้นเถอะนะ มันไม่ได้ดั่งใจเรา เราจึงจำเป็นต้องหาปลั๊กอินข้างนอกเข้ามาเสริมทับนะครับ ท่านสังเกตไหมครับเวลาโปรแกรมทำเพลงในประมาณนี้เวลาเขาแจกมา ไฟล์ทำไมไม่ใหญ่ครับเพราะว่าปลั๊กอินอะไรพวกนั้นไม่เยอะครับ แต่ถ้าไฟล์ใหญ่ๆนี่ปลั๊กอินพวกชุดกลองพวกชุดเครื่องดนตรีอะไรพวกนี้มันเยอะครับมันต้องหลายจิกครับอย่างวันนี้ก็60กว่าจิกขึ้นไปหรือ30กว่าจิกขึ้นไปนะครับทีนี้ ผมจะมาเปิดให้ฟังนะครับ หรือยกตัวอย่างให้ฟังนะครับให้พี่น้องทุกท่านนำไปปรับใช้ กันตามใจชอบนะครับไม่ว่าท่านจะทำเพลง ใช้โปรแกรม Cubase Mix เสียง หรือใช้โปรแกรมทำเพลง ทุกโปรแกรมนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมทำเพลงทุกโปรแกรมหรือโปรแกรมคาราโอเกะทุกโปรแกรมท่านสามารถ นำ add เข้าไปใช้งานได้นะครับวันนี้ผมจะมา แนะนำให้ว่า เวลาเราอยากให้เสียงเขากว้างเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับเราทำไงทีนี้ผมอนุญาตสวมหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับณที่นี้เนี่ย ผมจะให้ฟังพิณนะครับ เสียงพิณตัวนี้แหละผมจะให้ฟังพิณนะครับตัวนี้เป็นซาวด์ทดลองผมเฉยๆนะครับเป็นซาวด์ทดลองเฉยๆผมจะ เล่น เสียงที่เขากอเสียงพิณดูนะครับว่า ระหว่าง เราไม่ปรับกับเราปรับ มันเป็นยังไงนะครับ ฟังนะครับฟัง ท่านเห็นไหมฮะ เสียง เพียวๆดิบๆของเขาเนี่ยที่เขาออกมาเนี่ย คือเสียงมันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับมันไม่ค่อยกว้างมันแคบ แล้วก็เสียงมันไม่เพราะนะครับ โปรแกรม EQ นะครับที่ผมแจกให้นะครับโปรแกรม EQ น่าจะเป็น30 แบนด์นี่แหละนะครับกับโปรแกรม ไม่ใช่โปรแกรมนะครับตัวที Plugin EQ นะครับแล้วก็ Plugin Reverb ตัวนี้เนี่ย ผมได้ทำการแจกไปแล้วนะครับเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมจะนำลิงก์นะครับ Plugin EQ กับ Plugin Reverb ตัวนี้นะครับใส่ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับให้พี่น้องทุกท่านได้เข้าไปดาวน์โหลดกันไปใช้นะครับทีนี้ ผมจะ เล่นนะครับเล่นกีตาร์พิณเนี่ยแล้วผมจะปรับ EQ นิดหน่อยนะครับแล้วจะมาใส่ Reverb ให้ท่านฟังเสียงดูนะครับฟังเสียงดู แป๊บนึงนะครับ
ฟังนะครับฟังเสียงนะครับตรงเริ่มใหม่นะครับ เดี๋ยวผมเริ่มใหม่นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ฟังนะครับระหว่างปรับนะครับ มานี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ปิดปลั๊กอินตัวนี้ไปนะครับโทษทีนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดปลั๊กอินตัวนี้ไปนะครับผมจะปิดไป แล้วผมจะ ปิด EQ ไปนะครับแล้วให้ฟังเสียงเพียวๆนะครับ ให้ฟังเสียงเพียวๆ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ระหว่างเสียงเพียวๆเสียงดิบๆของเขาเนี่ยผมถอด หูฟังแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างเสียงเพียวๆของเขาเนี่ยกับที่เราปรับแต่ง EQ แล้วก็เติมเอฟเฟกต์เข้าไปนะครับเสียงเขาจะฉ่ำ แล้วเสียงเขาจะมีมิติมันจะกว้างนะครับมันจะกว้างทำให้ฟังแล้วเรา มันเหมาะเจาะแล้วนะฟัง มันเข้าท่ากว่าเข้าท่าแล้วก็ลงตัวกว่าที่เราไม่ ปรับแต่งนะครับมันเป็นแบบนี้นะครับในการปรับแต่งให้เสียงกว้าง เสียงมีพลังนะครับแล้ว ดนตรีของเราก็น่าฟังขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นักทำเพลงหรือท่านที่ทำเพลงหรือแม้กระทั่งค่ายใหญ่ๆนะครับเขาก็ใช้กันแบบนี้ทุกคนนะครับทุกคนนะครับที่เขาใช้กันนะครับ มีการปรับแต่งพวก เอฟเฟกต์พวก flasher พวก modulation อะไรประมาณนี้นะครับเสริมเข้าไปนะครับจะทำให้เสียงเพราะเสียงมีมิติกว้างขึ้นนะครับ หน้าที่นี้ผมยกตัวอย่างให้ดูเฉยนะครับผมมาลองใน คาราโอเกะให้ดูเฉยนะครับ แต่ว่า ท่านจะนำไปปรับใช้กับในโปรแกรม Cubase หรือแม้กระทั่งโปรแกรมทำเพลงของท่านก็ได้อย่างสบายนะครับวันนี้ผมมีเทคนิคนะครับมาแนะนำให้พี่น้อง FC นะครับได้นำไปใช้กันนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะเอาปลั๊กอินทั้ง2ปลั๊กอินนะครับ ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับให้พี่น้อง FC ทุกท่าน และก็พี่น้องทุกท่านได้ไปโหลดกันนะครับฝากพี่น้อง ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ สั่นกระดิ่งไว้เวลาผมมีปลั๊กอินอะไรหรือแม้กระทั่งซาวฟอนต์อะไรผมจะมาแจกให้นะครับแล้วก็ผมย้ำ ซาวกลอง ที่ผมจะแจกให้นะครับ วันที่1 เมษายนนะครับ1 เมษายนผมจะมาแจกให้แน่นอนนะครับตอนนี้กำลังรวบรวมในการนำซาวด์แล้วก็ ตกแต่งให้กระชับมากขึ้นนะครับให้ smooth มากขึ้นนะครับลูกทุ่งเล่นได้ สตริงเล่นดีหมอลำก็ เข้ากันได้เลยนะครับ ในวันนี้นะครับผม ขวัญชัยซาวด์ยังไงก็ต้องขอลาพี่น้อง FC ทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ